แรงมากมิสยูนิเวิร์สบึงกาฬประกาศปลดฟ้าผ่า สตางค์ปิรวดี ให้จากพ้นตำแหน่งทันที หลังมีความคิดเห็นไม่ตรงกันทำเอาแฟนนางงามตกใจกันเป็นแถวเมื่อกองประกวดมิสยูนิเวิร์สบึงกาฬได้ออกแถลงการประกาศยุติตำแหน่ง นางสาวปิรวดี ขำสุวรรณหรือสตางค์ออกจากการดำรงตำแหน่ง MUT บึงกาฬ 2023 ณ วันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2566 อย่างเป็นทางการ โดยในแถลงการระบุว่าทางกองประกวด MUT บึงกาฬ 2023 ได้ปรึกษาและตกลงกันแล้วว่าทางกองประกวดขอทำการปลดนางสาวปิรวดี ขำสุวรรณ MUT บึงกาฬ 2023 ออกจากตำแหน่งในการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2566 เนื่องด้วยเหตุผลที่ทางกองประกวดไม่สามารถดูแลน้องได้อย่างทั่วถึงตามที่คาดหวังและเนื่องจากทางกองประกวดมีความคิดเห็นบางอย่างที่สื่อสารกันไม่ตรงกันในการทำงานกับทางทีมใหม่ของทีมบึงกาฬและเนื่องจากน้องอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้กับทางกองประกวด ดังนั้นจึงขอทำการปลดนางสาวปีรวดี บำสุวรรณ MUT บึงกาฬ 2023 ออกจากตำแหน่ง เพื่อให้น้องได้พบปะโอกาสที่ดีขึ้น รวมถึงเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีความสบายใจในการทำงาน หรือจะได้รับโอกาสจากทางจังหวัดใดที่สามารถดูแลน้องได้ ทางกองประกวดก็พร้อมจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ จึงเรียนมาเพื่อทราบด้วยความเคารพอย่างสูงนายพีรวิทย์พัฒนาสุภานนท์ CD Director MUT บึงกาฬ 2023